กราบสวัสดีท่านผู้ชมสุดที่เลิฟสุดที่รักด้วยนะคะท่านผู้ชมจ้ากราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะพบกับไอ้กบอีกแล้วนะท่านผู้ชมจากกับช่องไอ้กบสล็อตนั่นเองนะท่านผู้ชมจ้าเจอกันทุกๆวันเวลา 16:45 น.ของทุกวันนะคะท่านผู้ชมจ้าวันนี้นะคะไอ้กบมาเล่นเกมวิถีแห่งกิเลนอีกแล้ว เล่นไม่เบื่อค่ะท่านผู้ชมจ้ารู้สึกว่าชอบเกมนี้ที่สุดละนะท่านผู้ชมจ้า ช่วงนี้ยอดเยอะค่อนข้างที่จะน้อยก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอ้กบคนนี้ด้วยนะคะ ดูคลิปไอ้กบกันเยอะๆนะสมัยก่อนคนดูแบบ พันกว่า500ขึ้นนะท่านผู้ชมจ๋าแต่สมัยนี้คือแบบไม่มีเลยนะท่านผู้ชมจ๋ารู้สึกเศร้ามากๆเลยนะท่านผู้ชมจ๋า ก็เลยแบบ เฮ้ย ก็เลยเศร้านิดนึงนะท่านผู้ชมจ๋าแต่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ก็จะ ตั้งใจทำงานตั้งใจอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูได้ชมอีกเหมือนเดิมนะคะอย่าเบื่อกันไปไหนเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตาม400กว่าคนนะคะขอบคุณจริงๆนะคะถ้าไม่มีพวกคุณดิฉันคง เลิกทำช่องนี้ไปแล้วนะคะท่านผู้ชมจ้ะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ เหนื่อยนะกับการทำคลิปแต่ก็จะสู้นะคะเพราะว่า FC ทุกคนเลยถึง ช่องจะน้อยคนจะไม่มีคนดูก็จะตั้งใจทำคลิปให้ทุกคนได้ดูได้ชมเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมจ้าขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆค่ะขอบคุณเลยนะคะท่านผู้ชม มาเริ่มกันเลยนะวันนี้เล่นวิถีแห่งกิเลนเหมือนเดิมนะคะวันนี้มีทุนอยู่ที่113 บาท113 บาทมาลุ้นกันสิว่าจะแตกปันเท่าไหร่เอาไปสัก3 บาทก่อนเนาะไปสัก3 บาท auto สัก50 auto มาลุ้นกันสิว่าจะแตกปังหรือเปล่ามาเริ่มกันเลยนะคะท่านผู้ชมจ้ะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบคนนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมจ้ะกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องไอ้กบสล็อตด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจไอ้กบสล็อตคนนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมจ้ามา เริ่มกันเลยนะท่านผู้ชมจ้ามา โอ้โหยังไม่แตกเลยนะท่านผู้ชมเอาไง เอาไงดี เอาไงดีคะท่านผู้ชม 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 โอ้ไม่แตกแล้วท่านผู้ชมจ้า ไม่แตกแล้วท่านผู้ชมจ้า ไม่แตกแล้วท่านผู้ชมจ้า โอ้โหมา ขอแตกหน่อยเถอะ มาแตกหน่อยมา โอ้โหยังไม่ได้เลยท่านผู้ชมจ้ะ มา มา มาเลยท่านผู้ชมจ้ะ มาลุ้นกันสิ มาลุ้นกันสิว่าจะแตกปังหรือเปล่าโอ้โหตอนนี้เหลือเงินอยู่ที่50 กว่าบาท อยากจะร้องไห้อยากจะร้องไห้จริงนะท่านผู้ชมจ้ะ อยากจะร้องไห้จริงนะท่านผู้ชมจ้ะ โอ้โหเศร้าสุดๆ เกิดข้อผิดพลาดที่อะไรคะท่านผู้ชมจ้ะ งงสุดๆมีการเกิดข้อผิดพลาด โอ้โหดีนะเงินไม่หายหัวใจจะวายแล้วท่านผู้ชมจ้ะ หัวใจจะวาย มาขอแตกอีกสักรอบหน่อย โอ้โห50 รอบฉันคือหายวับไปกับตาเลยท่านผู้ชมจ้ะ งงสุดๆมาเอาอีกสัก50 รอบมา เบส3 บาทมา auto สัก50 auto นะคะท่านผู้ชมจ้ะ มาเริ่มมาแล้วท่านผู้ชมจ้ะ มาเลยจ้ะ มา ขอแบบแตกแบบเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม แตกแบบเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมจ้ะ มา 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 ขอแตกแบบเรื่อยๆฉ่ำๆได้กำไรกับเขาสักทีนะท่านผู้ชมจ้ะคิดว่าวันนี้จะเสียตังค์แล้วแต่เอาไม่นะท่านผู้ชมจ้ะ ไม่นะคะท่านผู้ชมจ้ะ โอ้โห ได้เงินรางวัลก้อนโตอยู่ที่93 บาทนะท่านผู้ชมจ้ะปังสุดๆจุดไม่อยู่ไปเลยนะท่านผู้ชมจ้ะคลิปนี้นะคะสร้างมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะคะเด็กคนไหนที่ต่ำกว่า18 ปีไอ้กลุ่มไม่แนะนำให้ทำตามนะคะท่านผู้ชมจ้ะดูเพื่อความสนุกความบันเทิงได้นะคะแต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะท่านผู้ชมจ้ะไม่แนะนำให้ทำตามนะคะท่านผู้ชมมาลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อนะว่าจะแตกปังแตกคำหรือเปล่ามาลุ้นกันเลยนะท่านผู้ชมจ้ะ มาลุ้นกันเลยนะท่านผู้ชมจ้ะ อีก42 รอบจะแตกปังหรือเปล่า มา ลุ้นกันเลยนะท่านผู้ชมจ้ะมาลุ้นกันเลยนะท่านผู้ชมจ้ะมา โอ้มาลุ้นกันเลยนะท่านผู้ชม มา เอาหน่อยเอาหน่อย36 รอบจะแตกหรือเปล่า36 รอบจะแตกหรือเปล่า35มา35 รอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าจะแตกปังแตกชับหรือเปล่ามาลุ้นกันเลยนะท่านผู้ชมจ้ะ มาลุ้นกันเลยนะท่านผู้ชมจ้ะ มา มา32รอบนี้จะแตกเท่าไหร่มาลุ้นกันเลยครับ มาลุ้นกันเลยอาจารย์ท่านผู้ชม30รอบยังไม่ได้อะไรอ่ะท่านผู้ชมจ้ะ ยังได้100กว่าบาทเหมือนเดิมอ่ะคุณแม่ใจร้ายกับดิฉันเหลือเกิน ใจร้ายจริงๆจากคุณแม่จ้ะ แต่ก็ไม่เป็นไร เล่นเพื่อความสนุกความบันเทิงนะคะท่านผู้ชมจ้ะ มา ลุ้นกันเลยค่ะท่านผู้ชม มาลุ้นกันเลย นะลุ้นกันเลยนะ มา25รอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าจะแตกปังหรือเปล่า จะแตกปังหรือเปล่ามาลุ้นกันสิ มาจ้ะ มา ตัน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  ปัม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 21รอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าจะแตกปังหรือเปล่า มา มาลุ้นกันเลยนะท่านผู้ชมจ้ะ มาลุ้นกันเลยนะท่านผู้ชม มา เอาหน่อยเอาหน่อย มาเอาหน่อยเอาหน่อย14รอบนี้จะแตกปังเท่าไหร่พังหรือเปล่ามาลุ้นกันสิ มา โอ้โหมา19บาทมา จะแตกได้ยังไงคุณพี่จ๋า100รอบแล้วยังไม่ได้อะไรเลย ถ้ามันถึง200ฉันก็ภูมิใจแล้วเราวันนี้ขอ200ขอแค่200เท่านั้น ขอแค่200เท่านั้นนะคุณผู้ชม มา อีกแค่6บาทเท่านั้น อีกแค่3บาทเท่านั้น3บาทมา โอ้โหไม่มาเลยอ่ะท่านผู้ชม เศร้าอ่ะ เศร้าจริงๆนะท่านผู้ชมจ้ะ100รอบแล้วยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะท่านผู้ชม รู้สึกเศร้าสุดๆ โอ้โหงงสุดๆไปเลยอ่ะท่านผู้ชมจ้ะ มา โอ้โห จะร้องไห้ยังไม่ได้เลยท่านผู้ชมจ้ะ ได้กำไรแค่50บาท โอ้ยเนาะ โอ้โห มา ขอ ใครจะว่ายังไงก็ช่างนะท่านผู้ชม เบ็ด10 บาท 10 บาทได้10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 100 10 บาท 10 รอบ 100 แตก ก็คือได้ไม่แตกก็คือจบจะกลับจะจบคลิปละรู้สึกเหนื่อยเล่น100 รอบยังไม่ได้อะไรกับเพื่อนเลยนะท่านผู้ชม มาลุ้นกันเลยมา ไม่ได้โอ้โหได้6 บาทอยู่ ได้ก็6 บาท เสียคือเสียรอบนี้คือเสียก็คือเสียไปแล้วท่านผู้ชม มา 30 บาทมาแล้วมา12 บาทมาแล้วมา ในเงินรางวัลรวมอยู่ที่51 บาทก็ถือว่าใช้ได้นะท่านผู้ชม มา5 รอบสุดท้ายขอแตกไปปังๆได้หรือเปล่า แต่ปังๆได้หรือเปล่า มา เอาหน่อย เอาหน่อยครับท่านผู้ชม มา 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 โอ้โห จบ ทุน111 บาทแตกไปแล้ว ได้20 กว่าบาท เล่น110 รอบนะครับท่านผู้ชม โอ้โหวันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับท่านผู้ชมจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะท่านผู้ชมจ้ะคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบคนนี้ด้วยนะคะกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องไอ้กบสล็อตด้วยนะคะท่านผู้ชมจ้ะฝากเป็นกำลังใจให้ไอ้กบสล็อตคนนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมจ้ะคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ